สรรสร้างมานะคะกว่าจะได้มาแบบนี้วันหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมา โอ้โหลูกระเบิดบึ้มมาสิบลูกกระจัดกระจายของที่เราเคยเห็นอยุธยาเห็นไหมคะ ถ้าอยุธยาเนี่ยไม่มีการถูกเผาหรือทำลายด้วยระบบสงครามต่างๆในแต่ละยุคที่มี ป่านนี้นะประเทศชาติไทยของเราเนี่ยจะเป็นเมืองที่งดงามที่สุดเลยคือทุกคนจะต้องไปเที่ยวอยุธยาไม่ใช่ไปดูเมืองเก่าแต่ไปดูเมืองศรีวิไลเราเราคงจะเห็นทองคำที่ถูกฉาบไว้ในเจดีย์เราคงจะเห็นวิหารหลวง นะฮะเราคงจะเห็นพระพุทธรูปสำคัญเราคงจะเห็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคของอยุธยา รุ่งเรืองยิ่งใหญ่มากมายแต่เพราะสงครามจึงทำให้ มีการแผดเผาบ้านเผาเมือง เราก็เลยไม่เห็นสิ่งที่มันงดงามไม่ว่าแต่จะเป็นอาร์ตศิลปะสถาปัตยกรรมที่บรรพบุรุษเราได้สร้างสรรค์เอาไว้ ปานนั้นก็ยังถูกกวาดต้อนคนไปนับแสนคนพลัดบ้านพลัดถิ่นมีพระราชวงศ์เชื้อพระวงศ์หน่อพุทธังกูลเราก็ไปกับสิ่งเหล่านี้มากมายก่ายกองนะคะจนไม่เหลือแผ่นดินให้แล้วนะคะคือคือมาเผาบ้านเผาเมืองเลยว่างั้นเถอะนะคะจนไม่เหลืออะไรเนี่ยเห็นไหมคะว่าทำไมว่าสันติภาพมันจึงสำคัญและจำเป็น อย่างมาก สำคัญและจำเป็นอย่างมากนะคะ สำคัญและจำเป็นอย่างไรเพราะสิ่งเหล่านี้เองนะคะมันเป็นความรุนแรงมันเป็นข้อความขัดแย้งมันเป็นสงครามที่มนุษย์ไม่มีความต้องการ นะคะเพราะมันปราศจากความสงบสุข มนุษย์ต้องการความสงบสุขคือต้องการสันติภาพ และต้องการ ความสงบสุขภายในจิตใจและก็ต้องอยู่ในสังคมที่สงบสุขด้วยนะ เออต้องอยู่ในสังคมไม่ใช่วิ่งหนีสงครามกันโอ้โหวิ่งหนีตายกันอะไรมากมายหลากหลายเหลือเกินนี่คือความสำคัญของสันติภาพนะคะดังนั้นสันติภาพภายนอกคืออะไร สันติภาพภายนอกคือความสงบในสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและประเทศ สันติภาพภายในคืออะไร ความสงบสุขในจิตใจไม่มีความโกรธความเกลียดและความทุกข์ทางใจ นะคะดังนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธศาสนากับสันติภาพบ้างนะคะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างสันติภาพเพราะการสอนให้คนเป็นอย่างไรหนึ่งพระพุทธศาสนาสอนในเรื่องของการควบคุมจิตใจตนเอง เช่นการเจริญสติและสมาธิทำให้ไม่เกิดความโกรธหรืออยากทำร้ายคนอื่นมีสตินั่นเองเห็นไหมคะ จะทำอะไรจะฆ่าจะแกล้งเขาก็มีสติขึ้นมาก็ลดได้เห็นไหมคะก็ไม่ได้ไป ก่อความชั่ว ชั่ว ก่อความ เดือดร้อนขึ้นมา สอง มีความเมตตาและกรุณาเห็นไหมคะการเห็นใจคนอื่นลดความเกลียดชังส่งเสริมความรักและความเข้าใจ และสามแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติ นะคะอย่างสันติคือใช้ปัญญาและเหตุผลในการแก้ไขปัญหาแทนการใช้กำลัง ทุกรูปแบบเลย และสี่สร้างนะคะสร้างสังคมสงบสุข ถ้าทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรม พระพุทธศาสนาเชื่อว่าทำให้เกิดสังคมที่ไม่มีความรุนแรงและสงบสุขได้ดังนั้นสรุปได้อย่างประเด็นสั้นๆเลยพระพุทธศาสนากับสันติภาพเลยคือพุทธศาสนาวิธีปฏิบัติชีวิตให้ปลอดทุกข์และมีความสงบสุขสันติภาพคือสงบสุขทั้งในจิตใจและสังคมและความหมายรวมเข้าหากันนั่นก็คือพระพุทธศาสนาช่วยสร้างสันติภาพด้วยการสอนให้คนควบคุมใจ และมีความเมตตากรุณาและแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาไม่ใช่กำลัง เพื่อหาทางที่จะสงบสุขนั่นก็คือสันติภาพนั่นเองค่ะ สาระดีๆพระพุทธศาสนาและสันติภาพจากอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ